สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีบ้านนอกชาวดินครับ มื้อนี้อัปเดตอัดเฟืองครับ อยู่กับเจ้าคูโบต้า L4018 SP ครับ อัดเฟืองนาปังครับ ฤดูกาลแรกครับ นี่ครับพี่น้อง เอาบรรยากาศอัดฟางมาให้พี่ให้น้องได้รับชมกันครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนำนะครับเด้อ สำหรับผู้ติดตามแล้วก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับผม นี่ครับ ก้อน 12 บาทครับผม พิกัดบ้านโนนสมบัติ ตำบลโนนกลาง อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่นะครับ วิธีการหาอยู่หากินครับพี่น้อง ได้แน่ รอแน่ <laughs> ก้อน 12 บาทครับ หักนายหน้าก็เหลือ 11 บาทครับ เมตร 20 นะครับ เมตร 20 เมตรถึงเมตร เมตร 10 ถึงเมตร 20 นะครับ งานเพิ่งเปิดครับ ผู้เกี่ยวกับเกี่ยว นี่ครับ <coughs> พอได้อัดครับผม นี่ ฤดูกาลนี้สิเป็นแนวไหนครับ เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังครับผม ให้จบฤดูกาลครับผมพี่น้อง นี่ครับ พามาเบิ่งครับ ผู้ควบคุมพ่อผมเองครับ ควบคุมพวงมาลัยพ่อผมเอง ผมกะขับซอยลาวแน่ ผมกะสิกลับออกไปกรีดยางนำครับ ให้พ่อลาวเฮ็ดถ่ายพี่ครับ อยู่ฝั่งน้ำทั้งพุ้นครับพี่น้อง นี่ครับ ค่อยๆครับ ค่อยๆเฮ็ด ค่อยๆไปครับ ทีละนิดทีละหน่อยครับพี่น้อง ครับผม เดี๋ยวผมไปเอาก้นเฟืองให้เพิ่นก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวสิจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายอัปเดตให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งเรื่อยๆครับผม ฝากขอบคุณสำหรับกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ